Cyber City Cyber City กลับเข้าสู่ Cyber City ครับ ช่วงนี้เรามีความบันเทิงมาให้ชมกัน เป็นเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่อง Blitz กับบทบาทใหม่ของ Jason Statham ไปติดตามชมกันได้เลยครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาบริษัท United Home Entertainment จำกัด ได้เปิดตัวภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรม ระทึกขวัญจาก Lionsgate ยู เค ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่องดังของเคนบรูนนำแสดงโดย Jason Statham ภาพยนตร์เรื่อง Blitz ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของตำรวจยุคใหม่กลุ่มหนึ่ง ที่ปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม เรื่องราวอันห้าวหาญและดิบเถื่อนของความคลุมเครือทางจริยธรรม และความเสียสละของตำรวจในการปราบปรามอาชญากรรม
สำหรับเรื่อง Blitz นะคะ เป็นหนังเรื่องใหม่ล่าสุดของพระเอกแอคชั่นสุดมันนะคะเจสันสเตแฮมนะคะ เรื่องนี้เจสันเข้ามาในมาดใหม่นะคะ เป็นแนวของตำรวจ แนวหนังจะเป็นแนวสืบสวนเข้มข้นในการตามล่าหาฆาตกรนะคะ ฆาตกรเรื่องนี้เขาจะเป็นแนวแบบว่าเขามีปมในใจเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจ จะตามล่าฆ่าตำรวจทุกคนที่อยู่ในสอนอนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนของเจสันและต้องการหาในสไตล์ใหม่ของเจสันนะคะ ก็ขอให้แนะนำดูเรื่องนี้นะคะ
เมื่อกี้เป็นบรรยากาศที่ได้มาเล่นฮะดีใจมากๆครับผม ดีใจมากๆที่ได้มาเล่นที่นี่ฮะการเล่นคอนเสิร์ตในโรงหนังมันมีข้อดีอยู่หลายอย่าง อย่างแรกเย็น อย่างที่สองคนดูตั้งใจฟังสบายฮะและนี่เป็นโรงหนังที่คลาสสิกนี่วิวดีไปหมดนะ
และนั่นก็คือมินิคอนเสิร์ตจากคุณเป้อารักษ์คงจะถูกใจหลายๆคน ส่วนใครที่เป็นแฟนของเจสัน สเตแธมห้ามพลาดนะครับ เข้าฉายเฉพาะเครือ Apex เท่านั้น วันนี้ช่วงสุดท้ายไปชมเทคโนโลยีบนแนวคิดของ Social Network ของประเทศสิงคโปร์ที่จะช่วยให้ชีวิตคนสิงคโปร์นั้นมีความเป็น Mobility มากยิ่งขึ้น
และทุกๆปีนะฮะผมมาที่ Communic Asia เนี่ยผมต้องแวะมาที่ ไอ ดี เอ ทุกครั้ง ครั้งนี้เนี่ย ไอ ดี เอ เขาก็จะรวบรวมเอา solution หลาย ๆ ตัวนะฮะที่ค่อนข้างจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเข้ามารวบรวมไว้ในนี้นะครับเท่าที่ผมเดินดูรอบ ๆ ก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะฮะอย่างเช่น Social Shopping ต่อไปนี้นะฮะเวลาเราจะซื้อสินค้าอย่างเช่นซื้อเสื้อผ้าในช้อปปิ้งเนี่ยบางทีแล้วเราอาจจะตัดสินใจไม่ถูกว่าเอ๊ะเสื้อผ้าชุดนี้เหมาะกับเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการที่ฝังอุปกรณ์ที่เรียกว่า เอ็น เอฟ ซี เอาไว้กับบาร์โค้ดแล้วก็ทำให้เราสามารถไปสแกนดูข้อมูลตรงนั้นได้เอาขึ้นมาที่โทรศัพท์มือถือของเรา แล้วส่งไปที่ Facebook ไปถามเพื่อนก่อน ถ้าเพื่อนโอเคชุดนี้สวยเราก็ค่อยไปซื้อได้ เช่นเดียวกันกับซูเปอร์มาร์เก็ตครับก็สินค้าต่างๆเนี่ยก็จะมี เอ็น เอฟ ซี แปะเอาไว้อยู่นะครับแล้วเราก็ไปสแกนดึงข้อมูลอะไรต่างๆขึ้นมา ไปอ่านรีวิวดูว่าสินค้าตัวนั้นน่าสนใจไหมหรือว่าคอนเซปต์อย่าง e-learning นะฮะที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยคือเขาเรียนที่ไหนก็ได้ แล้วมันดีถึงขั้นที่ว่าสมมติว่าเด็กนักเรียนซึ่งอยู่กันคนละที่นะฮะเช็คอินเข้ามาที่ระบบคุณครูเนี่ยจะเห็นหน้าของเด็กนักเรียนทุกคนเลย แล้วก็สามารถสอนผ่านกระดานอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเป็น electronic whiteboard แล้วก็โต้ตอบกันพูดคุยกันตรวจผลวัดผลคะแนนกันได้บนระบบ ทั้งหมดนะฮะ รวมไปถึงโซลูชันอื่น อย่างเช่นเป็นพวกโซลูชันใหญ่ๆ Next Generation Network ก็เป็นเรื่องบรอดแบนด์ความเร็วสูง ทั้งหมดก็จะอยู่ในโซนของ ไอ ดี เอ ในปีนี้ครับ
Isuzu D-Max X Series The New Look สุดขีดกับชีวิต Style X แม้ว่าช่วงเวลาของเทคโนโลยีใน Cyber City ตรงนี้จะจบลง แต่คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวในโลกเทคโนโลยีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ Techtvthailand สถานที่ออนไลน์ของรายการ Cyber City แหล่งรวมวิทยาการแห่งใหม่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กและคุณก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเราได้ด้วยเช่นกันครับ ดูรายการจบแล้วอย่าลืมออกไปสัมผัสกับงานมหกรรมฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี ศูนย์การค้า Paradise Park ศรีนครินทร์จะได้พบกับการแสดงโชว์สุดอัศจรรย์ Paradise Snow Globe บินตรงมาจากประเทศอังกฤษ และการแสดงอื่น ๆ ที่ตื่นตาตื่นใจ ดาราศิลปินมากมาย งานจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ติดตาม Cyber City ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ